เป็น
นี่ยังไม่เคยมีใครมีสื่อไหนให้ดู
นี่คือแผ่นขั้วไฟฟ้าที่มีกราฟีน
ระดับอุตสาหกรรม
ต้นแบบแรกของเครื่องผลิตกราฟีนของเราครับ
โอ้โห นี่นะครับเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ของ
แบตเตอรี่แห่งชาตินะครับคนไทยผลิตได้เองไม่ต้องงอลิเธียมแล้วนะครับ แบตกราฟีนที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช้ลิเธียมเลย โอ้โห นี่คือที่เขาบอกว่าเป็นโรงงานก็ถือว่า process ทำที่นี่ทั้งหมดเลย แบตเตอรี่ที่ถูกคิดค้นโดยคนไทยจะทำให้รถไฟฟ้าราคาถูกลงกับแบตเตอรี่กราฟีน โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้นะผมอยู่ที่สจลนะครับ หรือสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ตามมาดูนะกับที่เขาบอกว่าคิดค้นแบตเตอรี่ของคนไทยนะ อย่างนวัตกรรมแบตเตอรี่กราฟีนนะครับ อย่างที่หลายคนก็รู้นะครับว่าตอนนี้นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ และต้นทุนที่สำคัญนะก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นี่เองนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มีราคาประมาณครึ่งหนึ่งของราคารถนะครับ เอ้าแล้วไทยผลิตได้เหรอ ถ้าเราจะเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้าล่ะ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะไทยผลิตได้ก็คือจะมีแบตเตอรี่โซเดียมนะครับของทางมอขอนแก่นนะฮะก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันมีหินเกลือนะครับผลิตได้เป็นล้านล้านตันเลย แต่เขาบอกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่กราฟีนนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะผมก็ยังแอบงงว่าเฮ้ยแล้วเขาจะผลิตยังไง เอาวัตถุดิบที่ไหนในการผลิตแบตตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาคำตอบกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน่วยวิจัยและนวัตกรรมด้านวัสดุอัจฉริยะนะฮะคณะวิทยาศาสตร์ของสจลนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมนัดทางอาจารย์นะครับ ที่เขาเป็นผู้คิดค้นแล้วก็พัฒนาเจ้าตัวแบตเตอรี่กราฟีนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปเจออาจารย์เลยดีกว่าครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเราบอกว่านี่ตามเข้ามานะครับ เห็นอาจารย์ช่วงนี้นี่ทุกคนรู้จักอาจารย์เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องของแบตกราฟีนที่บอกว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งชาตินะคนไทยผลิตได้เองไม่ต้องงอลิเธียมแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมบอกว่าโอ้โหอาจารย์บอกว่าจะพามาดูแลบการผลิต ซึ่งอาจารย์บอกว่าพัฒนาเอง ถูกไหมอาจารย์
จากห้องแลบนี้เลยฮะ
ก่อนอื่นเลยนะอยากให้อาจารย์แนะนำตัวกับทางบ้านให้คนรู้จักหน่อยนะครับ อาจารย์แนะนำหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรเชษฐารัตนพันธ์ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าอันนี้อาจารย์คือ
โอเคครับ
Head Project ที่ทำให้แบตเตอรี่คนไทยนะ โดยเฉพาะแบตกราฟีนที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช้ลิเธียมเลย
ใช่ฮะเราพัฒนาตัว แบตเตอรี่กราฟีนโดยใช้กราฟีนที่เราผลิตเองได้ได้จากโรงงานที่เราสร้างเองด้วย
โอ้ตัวนี้เลยป่ะครับอาจารย์
ใช่ฮะ
ตัวต้นแบบแบตเตอรี่กราฟีนนะฮะ
แบตเตอรี่
ทีนี้ผมอยากให้อาจารย์อธิบายสั้นๆหน่อยครับว่าไอ้คำว่าแบตเตอรี่กราฟีนเนี่ย มันเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่มีส่วนผสมของลิเธียมเลยถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับเราใช้ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้ตัวกราฟีนเป็นเป็นหลักนะแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวลิเธียมเป็นสารประกอบเลยแล้วก็ใช้ตัวกราฟีนของเราก็คือตัวกราฟีนออกไซด์แล้วก็
อ่า
reduce กราฟีนออกไซด์ผสมในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อเป็นขั้วไฟฟ้าทั้งบวกแล้วก็บางส่วนแล้วก็ผสมเข้าไปในฝั่งขั้วไฟฟ้าลบแล้วประกอบเข้าไป่
อา
จะเห็นว่าองค์ประกอบของตัวแบตเราเองไม่มี
ครับ
ลิเธียม
อ่าพอมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงเอ๊ะนะครับว่าบ้านเรามีกราฟีนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอถ้าวันหนึ่งเราจะต้องผลิตจำนวนมากๆ
ด้วยตัวเราสกัดตัวกราฟีนของเรานะฮะคือกราฟีนออกไซด์กับ reduced graphene oxide เราใช้ต้น แหล่งผลิตก็คือตัวกราไฟต์นะฮะ
อ่า ครับ
การได้มาซึ่งกราไฟต์เองก็มีหลายแหล่งนะฮะอย่างเช่นนำเข้าหรือขุดจากในประเทศหรือใช้ขยะกราไฟต์ที่เหลือทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งเราสำรวจเราเจอว่าบางโรงงานเองก็สามารถปล่อย ทิ้งขยะกราไฟต์เนี่ยอย่างปีหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยตันเลยฮะ
เป็นร้อยตัน
ซึ่งเพียงพอที่จะนำมาใช้ในการผลิตตัวแบตเตอรี่กราฟีนเราเพราะว่าหนึ่งกิโลกราฟีนเราเนี่ยใช้
อ่ะ
ผลิตแบตเตอรี่ได้ถึงประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น ก้อนอยู่แล้วฮะ
หนึ่งกิโลก็คือเอามาผลิตแบตเตอรี่ได้ หกพัน ถึง หมื่น ก้อน
หมื่นก้อนนะ
โอ้โห นั่นแสดงว่าแค่เหลือทิ้งก็เพียงพอในการผลิตแบตเตอรี่ตัวนี้แล้ว
เพียงพอ เพียงพอฮะ
โอ้ ทีนี้นะครับเรามาดูคุณสมบัตินะครับอยากให้อาจารย์อธิบายแนะนำหน่อยครับว่าคุณสมบัติมันกี่โวลต์กี่แอมป์ครับสำหรับตัวต้นแบบเนี่ย
ครับ ณจุดที่เราเริ่มพัฒนาก็คือว่าเราได้ โวลต์ที่ หนึ่งจุดหก โวลต์ก่อน แต่ว่าถัดจากนี้ไปเรากำลังจะผสมอิเล็กโทรไลต์
อ่า ครับอ่า
พัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่เพื่อให้ดึงโวลต์ให้ได้ถึงสองมากกว่าสองโวลต์ขึ้นไปให้เป็นไปตามทฤษฎีของตัวกราฟีนที่การวิจัยว่าตัวกราฟีนเนี่ยจะมี
อ่า อ่า ครับอืม
กำลังหรือพลังงานความแน่นพลังงานเนี่ยสูงมากนะฮะ
อืม
ซึ่งในอนาคตก็จะเราก็กำลังวิจัยขึ้นไปทำต้นแบบ
โอ้โห
อันนี้เป็นต้นแบบแรกนะฮะจะเป็น
นี่ต้นแบบแรก
ทรงกระบอกนะครับต้นแบบที่สองก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนบางๆเป็นเหมือนกระเป๋าหรือเป็นเรียกว่าเป็น pouch cell เพราะว่าการทำลักษณะอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้รู้เบาลงแล้วก็ลด
อืม
ราคาลงเพราะเราไม่ได้ใช้เคสแบบเดิมแล้ว
อ๋อ
การ ผลิตตัวกราฟีนแบบกระเป๋าจะราคาจะถูกลงมากและก็ผลิตง่ายกว่า
นี่อาจารย์บอก อาจารย์บอกว่าให้ผมดูเป็นคนแรกเลยถูกไหมนี่ยังไม่เคยมีใครมีสื่อไหนให้ดู
ใช่ครับเป็น ใช่ฮะ
ถูกไหมโอ้โหนี่นะครับ
ของเวลดันได้
โอ้โหขอบคุณมากนะฮะ
โชว์ครั้งแรกเลยครับ
นี่คือแบตเตอรี่นะครับคือต้องบอกว่าในแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่อยู่สามรูปแบบก็คือมี cylindrical ก็คือเป็นทรงกระบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็มี pouch cell นะครับที่เป็นถุงนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็น prismatic ที่เป็นก้อนเหลี่ยมๆซึ่งอย่างไอ้ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าพอเป็นลิเธียมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหม้ง่ายเหมือนอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวเนาะบางค่ายเนี่ยใช้
ครับ
pouch cell แล้วบอกเอ้ยถุงมันขาดง่ายแล้วกราฟีนมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเหรออาจารย์มันจะสู้ลิเธียมได้ไหม
ถ้าเป็นของเราถ้าเป็นกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดการฉีกขาดเองเนื่องจากสารภายในที่ใช้ประกอบเป็นแบตเตอรี่กราฟีนเราไม่มีองค์ประกอบของลิเธียมอยู่แล้ว
ครับ อ่า
เราก็จะไม่มีการติดไฟหรือเกิดแรงระเบิดได้
อ๋อเพราะลิเธียมมันโดนอากาศมันติดไฟลุกไหม้อ๋อ
ใช่ครับใช่ แรงดันก็ไม่มีทำให้เราสามารถเอาข้อดีจุดเด่นตรงนี้มาทำเป็นเซลล์กระเป๋า
อ๋อเพราะ
แล้วก็ประกอบง่ายด้วยซึ่งเราก็ประกอบในห้องแลบของเราก็เป็น
อ๋อนี่ประกอบในห้องแลบไอ้ตัวนี้ก็ทำในห้องแลบตัวนี้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับ จะเห็นได้ว่าการประกอบแบตเตอรี่กราฟีนสูตรของเราเนี่ยมันจะใช้อุปกรณ์ที่ไม่ซับซ้อนง่าย
ครับ อ่า
แล้วก็ ใช้ไม่ต้องซับซ้อนมากเนี่ยทำให้มองเห็นในอนาคตต่อไปว่าการสร้างโรงงานผลิต ขนาดใหญ่ขนาดจำนวนมากขึ้นเนี่ยก็จะใช้โรงงานใช้เครื่องจักรที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ราคาจะไม่แพงมาก
อ่า ครับเพราะส่วนใหญ่นะครับตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยผลิตที่สุดคือจะเป็น
นะครับ ครับ
pouch cell อย่างนี้
ครับ
นะครับเอาแล้วอย่างนี้มันจะต่างกับแบตก้อนยังไงครับอาจารย์ตัวเนี้ยไหนอาจารย์ลองลอง test ให้ดูหน่อยฮะ ลอง test ก่อน อ่านี่เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะฮะ โอ้นี่ทำเสร็จนะ คือกระบวนการดูแล้วเนี่ยแพ็กเกจอันนี้ทำยากกว่าอันนี้ทำง่ายกว่า
ทำง่ายกว่าถูกกว่าด้วยครับราคาจะถูกกว่า
อ่า ถูกกว่าด้วยนะครับเพราะว่าแพ็กเกจมันเป็นเหมือนถุงซีลออกมาแล้วคุณสมบัติทางด้านไฟฟ้าเหมือนกันไหมอาจารย์
คือแรงดันจะเท่ากันแต่ว่าจำนวนแอมป์การทำแบบกระเป๋าจะได้มากกว่าการทำแบบตัวทรงกระบอกเพราะ
อืม อืม
ทรงกระบอกเนี่ยมีพื้นที่จำกัด
ครับ
แต่ pouch cell เนี่ยสามารถขยายยาวยาวหนึ่งเมตรเท่าดาบก็ได้เรียกว่าเป็น blade หรือจะทำหน้าตัดให้สูงขึ้นก็ได้น้ำหนักก็ยังเบาเหมือนเดิม
อ๋อก็
และเพิ่มจำนวนอันหนาขึ้นก็ได้ทำให้
คือ ครับ
กระแสเนี่ยได้มากขึ้นแล้วก็การติ้ดตั้งต่างๆใน
โอ เก็บกระแสได้มากขึ้น
ในรถยนต์ต่างๆก็จะมีพื้นที่ใช้งานได้ง่ายขึ้น
อ่า
สะดวกในการประกอบนะครับ
เออเนาะมันประหยัดพื้นที่เนาะเพราะว่ามันเบากว่า
ครับ ครับ
ถ้าเป็นแบตอย่างนี้ต่อก้อนนะคือน้ำหนักเยอะกว่าแล้วก็เปลืองที่ด้วยจัดพื้นที่ยาก
ครับ ครับ
อย่างนี้นี่ถือว่าประหยัดพื้นที่กว่า นอกจากจะผลิตได้ถูกแล้วนะครับ
ครับ
โห นี่นะฮะคือต้นแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมอาจารย์เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ
เพื่อโชว์ให้กับ Welldone ครับ
โอ้โหนะเดี๋ยวถือกับเดี๋ยวถือกลับบ้านถ่ายรูปด้วยนะฮะถือกับถือถ่ายรูปหน่อยนะครับโอ้โหเท่มากเลยนะฮะ
เป็น โมเดลใหม่เลยครับ
อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวใหม่เหรอครับอาจารย์ไม่เห็นคุ้นเลยอ่ะ
อ๋อมันคือตัวเก็บประจุยิ่งยวดนะครับ
อันนี้ก็คือทำจากกราฟีนเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ้าแล้วมันต่างยังไงกับตัวนี้อะครับอาจารย์
เราใช้ตัวเก็บประจุยิ่งยวดในการเก็บไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพราะนึกถึงว่าในบางครั้งที่
อ่า
แดดไม่แรงพอหรือแดดไม่มี
มีน้อยอ่าอ่าครับ
มีน้อยครับ แรงดันก็ไม่เพียงพอที่จะดันเข้ามาที่แบตเตอรี่แต่ว่าตัวเก็บประจุของเราสามารถเก็บประจุได้ไม่ว่าจะมีแรงดันมากหรือน้อยหรือว่า
อ่า อ่าอ่าครับ
ไม่เพียงพอที่จะใช้กับแบตเตอรี่แต่ว่าตัวเก็บประจุก็จะเก็บประจุได้
เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างโซล่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยอย่างที่บ้านผมติดแบตเตอรี่คือถ้าไฟมันไม่พอมันไม่ชาร์จ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าแรงดันมันต้องดันให้มากกว่าแรงดันภายในของแบตเตอรี่นะครับแต่ตัวนี้คือแรงดันจะมากจะน้อยเก็บตลอด
เก็บมากครับ
อ่า เก็บเสร็จแล้วเอาจากตรงนี้มาชาร์จแบตอีกทีเหรออาจารย์ใช่
ใช่ครับเมื่อเราตัวเก็บประจุเก็บได้แล้วก็จะส่ง มาชาร์จที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ
อ่าโอเค โหนี่ก็คือทำ capacitor ของตัวเองได้นอกเหนือจากแบตเตอรี่ตัวเองแล้วถูกไหมอาจารย์โอ้นี่นะครับก็จะเห็นว่า product ของกราฟีนนะฮะมีหลากหลายนะตั้งแต่แบตเตอรี่
ครับ ครับ โอเค
cylindrical pouch cell แล้วก็ supercapacitor ด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเห็นอาจารย์บอกว่าที่นี่เป็นแลบที่แยกทำสารตั้งต้นก็คือตัววัตถุดิบที่เอามาใช้ในการทำแบตเตอรี่ด้วยทำที่นี่เองหมดเลย
ครับ ใช่ครับสังเคราะห์กราฟีนเองครับ
อ่ะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูนะครับว่าสารตั้งต้นหน้าตาเป็นยังไง
สารตั้งต้นเราเป็น ตัวกราไฟต์นะครับ
อ๋อนี่คือสารตั้งต้นที่เป็นกราไฟต์นะครับขอดูหน่อยนะครับอาจารย์
ตัวนี้ครับ
เอาทำไมมันมีทั้งเหลวมีทั้งเป็นผงด้วยครับอาจารย์
ก็คือว่าการผลิตครั้งแรกจะเป็นของเหลว
อ่ะก็คือหน้าตาอย่างนี้เป็นของเหลว
เมื่อเราไปอบแห้งก็จะเป็นเป็นผง
ครับ โอ
ซึ่งถ้าเป็น
้
ลักษณะเป็นผงเนี้ยเราก็จะใช้ผสมเข้าไปใน ที่เป็นของขั้วไฟฟ้าของแบตเตอรี่
อ๋อก็คือจะเอามาเป็นผงแล้วก็มาบดผสม
ครับ
มาทำเป็น layer เป็นแผ่นออกมาอีกทีนึงอ่า
ครับ ส่วนที่เป็นอิเล็กโทรไลต์เราก็จะทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็น reduced graphene quantum dot ผสมเข้าไปในอิเล็กโทรไลต์
ครับ โอ้อย่างนั้นนะฮะเห็นบอกว่าที่นี่อาจารย์ทำแยกกราฟีนเองด้วยผลิตกราฟีนสารตั้งต้นด้วยถูกไหมฮะที่นี่เป็นโรงงานอ่าเดี๋ยวงั้นให้อาจารย์พาไปดูหน่อยนะครับว่า
ได้ครับ ได้เลยครับ
เครื่องหน้าตาเป็นอย่างไงนะครับเห็นอาจารย์บอกว่าทำมาร่วมสามปีแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหนี่เราเข้ามาในห้องแลบแล้วนะครับโอเค
นี่ครับต้นแบบแรกของเครื่องผลิตกราฟีนของเราครับที่ใช้ตัวกราไฟต์เป็นสารตั้งต้นในการผลิตกราฟีน
อันนี้เปิด
เครื่องเราก็จะผลิตเป็นกราฟีนออกไซด์กับ
ครับ
reduced graphene oxide ครับ
เอากราฟีนมาแยกที่นี่ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับผลิตจากเครื่องนี้ครับผลิตจากกราไฟต์มาเป็นกราฟีนครับ
แล้วสารตั้งต้นก็คือเป็นกราไฟต์นะมันจะเป็นน้ำน้ำหรือไงอาจารย์
ครับ เป็นผงครับ
เป็นผง
เป็นผง
อ่าเอามาใส่ในถังนี้
ครับ
อ่าแล้วยังไงต่ออาจารย์
จากนั้นจะมีสารเคมีอีก สี่ห้า ตัวทำปฏิกิริยากันนะฮะ
อ่า
จากนั้นระบบทั้งหมดก็จะทำงานออกมาไปเป็น น้ำของกราฟีนนะจากน้ำก็ไป อบเป็นผงครับ
อ๋อก็คือเหมือนเอากราไฟต์มาแยกเป็นกราฟีน
ครับไปสกัด
ทำไมกราฟีนมันอยู่ในกราไฟต์ถูกไหมอาจารย์
เอาจำนวนชั้นหลายๆชั้นของกราฟีนมาต่อกันมันจะเป็นกราไฟต์
ไอ้เครื่องนี้ก็คือจะทำไอ้แยกชั้นๆเนี่ยออกมาเป็นกราฟีน
แล้วก็ ใช่ครับ นะฮะ กราฟีน
อ่าโอเคนะครับนี่
กำลังการผลิตอยู่ที่ สี่สิบกรัมฮะ ต่อแปดชั่วโมงครับตัวนี้
ครับ สี่สิบกรัมต่อแปดชั่วโมงอ๋อโอเคอันนี้คือเวอร์ชันแรกนะครับแล้วเวอร์ชันสองอยู่ไหนอาจารย์
นะครับ
นี่
ไปเนี่ย
อ่าเวอร์ชันสองนะครับ
เวอร์ชันสองก็จะดูลักษณะขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
อ่าก็คือเครื่องนี้
ลักษณะเป็นเครื่องจักรอัตโนมัติเพิ่มขึ้น
แสดงว่าก็คือกระบวนการทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่มกำลังการผลิต
ใช่ครับ
อ่าจากของเดิมเท่าไหร่นะอาจารย์
สี่สิบกรัม
สี่สิบกรัม
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงอันนี้เป็น
แปดสิบถึงร้อยกรัมต่อแปดชั่วโมง
ก็คือสองเท่าสองถึงสามเท่า
สองเท่าครับ ครับ
และไอ้สี่สิบกรัมเนี่ยมันผลิตแบตเตอรี่ได้สักกี่ก้อนนะจ๊ะ
ก็ถ้าคิดเป็นกรัมถ้าคิดเป็นหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกรัมของกราฟีนก็จะอยู่ที่
ก็
ห้าพัน
อ่าอ๋อกรัมเพราะว่าหนึ่งกิโลมีพันกรัม
ถึง หนึ่งหมื่น พันกรัมครับ
อ๋ออันนี้ก็คือกว่าจะรวมกันมาก็แสดงว่าถ้าหนึ่งกิโลเนี่ยได้ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ก้อน
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปอีก
ครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นต้นแบบในระดับห้องปฏิบัติการซึ่งยังไม่เพียงพอในระดับอุตสาหกรรมเราก็จะมีเวอร์ชันที่สามเป็นระดับอุตสาหกรรมต่อฮะกำลังการผลิตอยู่ที่สองร้อยกรัมต่อแปดชั่วโมงซึ่งถ้าคิดเป็นเดือนก็ประมาณ
อ่า
สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม
อ่าอัน
ต่อเดือน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับก็คือเห็นตั้งแต่ concept ตัวนู้นเหมือนเป็น concept ถูกไหมอาจารย์จาก concept ตอนนี้มาเป็นเหมือนธุรกิจครัวเรือนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เราเป็นแม่บ้านและอีกอันหนึ่งคือจะเป็น เอส เอ็ม อี และ
ใช่
ยกระดับขึ้นมาอีก
ระดับอุตสาหกรรม
ระดับอุตสาหกรรมโอเค
ซึ่งจะเพียงพอสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ในลายผลิตได้
โอ้ซึ่งห้องนี้ไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับอุตสาหกรรมกันไป
ไปครับ
อันนี้คือที่ไหนอะครับอาจารย์
นี่คือโรงงานต้นแบบผลิตกราฟีนออกไซด์และ Reduced Graphene Oxide ของเราครับ
อ๋อ โอ้นี่คือที่เขาบอกว่าเป็นโรงงานใช้คำว่าโรงงานเลย
โรงงานต้นแบบครับ
นะฮะจากจุดเริ่มต้นเวอร์ชันหนึ่งที่เป็น Proof of Concept ถูกไหมอาจารย์แล้วก็มาเป็นผลิตได้มากขึ้นระดับ
ครับ
โอ ท็อปอ่าแล้วตอนนี้คือเป็นสเกลโรงงานแล้ว
ครับ เป็นสเกลโรงงานที่เป็นต้นแบบให้อุตสาหกรรมเห็นว่ากราฟีนสามารถผลิต
อ่า
ในประเทศไทยได้ในขนาดอุตสาหกรรม
โอ้โอเคนะครับซึ่งไอ้ห้องนี้เก็บอะไรบ้างอาจารย์ห้องนี้
เป็นห้องเก็บสารตั้งต้นของเราที่จะใช้ในการผลิตเช่นเป็นมีกราไฟต์นะฮะที่เป็นกราไฟต์ที่เป็นสารตั้งต้นตั้งต้นในการผลิตกราฟีนนะฮะ
อ่า อ่า อันนี้
จะเป็นผง
อ๋อมันจะเป็นผงมาอย่างนี้นี่คือผงกาไฟนะครับเอาทำไมแพ็กเกจมันต่างกันอย่างนี้อาจารย์
ครับ กราไฟต์ อันนี้ได้จากเชิงการค้า
อ๋อนี่คือเรานำซื้อเข้ามา
ครับ
อ่า
แต่ว่าตัวนี้เป็นกราไฟต์ที่ขยะที่ได้จากโรงงานนะฮะ
ส่วน อ่าแล้วคือเราแยกกากกาไฟมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาแยกทำกราฟีนที่นี่
แล้ว ใช่ครับ
อ่านี่นะฮะขอดูชัดๆนะครับ นี่นะครับใครหิวนะฮะ black coffee นะฮะก็ชงได้เลยนะครับนี่คือผงที่เอามาแยกกราฟีนนะครับเหมือนกันแต่แล้วคุณภาพอย่างนี้ก็ต่างกันใช่ไหมอาจารย์
เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าโครงสร้างมันเป็นตัวกราไฟต์แล้ว
อ่า
กระบวนการเราก็แค่ตัดเป็นชั้นๆออกมาเป็นกราฟีน
อ่าซึ่งก็คือจะอยู่ใน process ตรงนี้
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาไปดูกันนะฮะไป ทีนี้เรามาดู process กันนะครับมันจะเริ่มต้นตรงไหนครับอาจารย์ก็คือผงกราไฟต์จะเอาเข้ามาที่นี่ถูกไหมอาจารย์
นำมาที่เครื่องจักรผลิตกราฟีนของเราครับมาเติมที่ถังแรกครับเราเรียกว่าถังทำปฏิกิริยาครับ
อ่า ถังทำปฏิกิริยาก็คือเอาผงผงเนี่ยใส่ลงไปเลย
ครับก็จะมีการเติมสารเคมีอีก
อ่า
สองสาม ตัวแล้วก็จะเกิดการทำปฏิกิริยาให้ ชั้นของกราไฟต์แยกเป็นชั้นๆออกมา
ก็พูดง่ายๆคือไอสารเคมีเนี่ยจะทำให้ชั้นเนี่ยมันอยู่กันหลวมๆให้มันแตกออกมา
ใช่ครับถูกต้องมากเลยครับ
อ่าก็คือพวกปฏิกิริยาเคมีนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแยกด้วยเคมีก่อน
ครับ
อ่าแล้วหลังจากนี้ไปไหนครับอาจารย์
จะถูกปั๊มออกไปฮะ
ปั๊มออกไป
ปั๊มมาที่ระบบแยก
ครับ
ผงที่เป็น ผงผงกราไฟต์จากน้ำเนี่ยถูกสะบัดออกให้เหลือแต่ผงจากถังนี้ฮะเพื่อแยกจาก
อ่า ครับ อ่า
กราไฟต์กับสารเคมีตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เหลือแต่ว่าผงกราไฟต์ที่ถูกทำปฏิกิริยาแล้ว
อ่าก็คือจะได้เป็นกราฟีนออกมา
ครับถัด จากถังที่สองเนี่ยจะถูกต่อมาที่ถังที่สามถังที่สามจะมีการเขย่า เขย่าด้วยสั่นสะเทือน
ก็คืออันนี้มันเป็นน้ำผสมกาไฟต์ที่มีประสานเคมีที่อาจารย์ถูกแยกออกมาแล้วถูกไหมแล้วอันนี้จะมาเขย่า
กำลังสูง ครับ มาเขย่ามันจะหลุดออกมาเป็น
อ๋ออันนี้ก็คือยังเป็นน้ำผสมกาไฟต์แต่ยังไม่ได้กราฟีนแต่อันนี้คือมาเขย่าในเรื่องว่าเอามาโดนเคมีแล้วเหมือนมันเกาะกันรวมๆแล้ว
ครับ
อ่ะก็เอามาเขย่าเพื่อให้มันแตกเหรออาจารย์
หลุดออกมาเป็นชั้นๆเลยฮะ
ก็จะได้เป็นกราฟีนจากกาไฟต์คือ
ใช่ครับ
process นี้ที่เขย่าเขย่า
ครับ ครับก็จะได้เป็นน้ำ
อ่ะได้เป็นน้ำ
แล้วอยู่ในน้ำ
ดำๆอ่ะ
เป็นกราฟีนอยู่ในน้ำดำๆ
อ่าซึ่งตอนแรกก็คือยังไม่ใช่กราฟีนนะฮะยังเป็นกราไฟต์ผสมน้ำนะแต่พอโดนเคมีนะฮะแล้วก็แยกเคมีที่เป็นตัวเร่งชั้นแยกชั้นออกมาแล้วก็เอามาเขย่าสุดท้ายออกมาก็คือจะเป็นตรงนี้ป่ะอาจารย์
นี่ฮะเป็น เป็นกราฟีนออกไซด์หรือ reduced กราฟีนออกไซด์ที่อยู่ในในน้ำฮะ
อ๋อก็คือ
เป็นดำๆฮะ
เป็นดำๆอย่างนี้ซึ่ง
เป็นกราฟีนแยกชั้นจากกราไฟต์แล้ว
อ่าซึ่งที่นี่นะครับก็คือจะได้นี้ออกมาแยกกราฟีนออกมาที่อาจารย์บอกว่าสองร้อย
สองร้อยกรัม
สองร้อยกว่าสองร้อยกรัม
ต่อรอบการผลิตครับ
อ่าเจ็ดแปดชั่วโมง
ใช่ฮะ
อ่าแล้วอันนี้จะไปทำอะไรต่ออาจารย์
ถัดจากนี้ถ้าเราอยากได้เป็นผงก็เหมือนลักษณะการทำนมผงก็คือเอาน้ำออก
อ่าเอาน้ำออกอบแห้ง
ก็จะ ครับ อบแห้ง
อ่าที่ไหนอาจารย์
ในห้องถัดไปฮะ
อ่าก็คือในห้องเมื่อกี้นะครับก็คือ
ก็จะได้เป็นผงกราฟีนที่ไปใช้เป็นวัสดุทำแบตเตอรี่
อ่าโอเคเห็นภาพนะครับซึ่งเดี๋ยวผงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาทำแบตเตอรี่นะครับแล้ววันนี้อาจารย์บอกว่าจะประกอบออกมาให้ดูเป็นก้อนและ test ให้ดูเลยนะครับนี่เราเห็น
ครับ
process ทั้งหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวปล่อยให้น้องเขาทำงานให้ดูก่อน โอ้นี่ได้แล้วอาจารย์
นี่ครับคือผงกราฟีนที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตขั้วไฟฟ้าแบตเตอรี่ของเราครับ
อ๋อไอ้ที่เราเห็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่น้องเขาแยกเนี่ยคือได้ออกมานะครับอันนี้ประมาณกี่กรัมอาจารย์
ห้ากรัมครับ
ห้ากรัมนะครับเขาบอกว่าถ้าจะรอสองร้อยหกสิบกรัมก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต้องปูเสื่อนอนนะฮะแต่เราเอาแค่พอได้นะครับพอประมาณนะครับพอดีมันได้พอดีนะห้ากรัมนี่ได้สักกี่ก้อนอาจารย์
สิบถึงสิบห้าก้อนครับ
สิบถึงสิบห้าก้อนโอเคงั้นเดี๋ยวก็เพียงพอนะครับเราจะเอาไปประกอบร่างเป็นแบตเตอรี่กราฟีนออกมากันครับไป ก็หลังจากที่เราได้กราฟีนมาแล้วนะครับนี่เรามาทำอะไรต่อครับอาจารย์
จากกราฟีนที่ได้จากการผลิตนะฮะแล้วก็มาใช้สารเคมี สัดส่วนต่างๆเนี่ยมาผสมกันเข้าไปด้วยเครื่องอุลตราโซนิกเพื่อเขย่าให้สัดส่วนเนี่ยผสมกัน
ครับ ก็คือปกติผงเนี่ยพอมันได้ผงแล้วจะต้องเอามาผสมสารเคมีเพื่อให้มันเป็นเหมือนหมึกเหมือนกาวถูกไหมอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเขาเรียกว่าเอามาผสมให้มันเป็นกึ่งเหลวแล้วไปทาบนแผ่น
ครับ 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 ครับ
ซึ่งพอผสมเสร็จก็คือต้องเอามาเข้าเครื่องอัลตราโซนิก
ครับ
เขย่าเขย่าเขย่านะครับก็คือจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้มันมีกี่ขั้วอาจารย์
เขย่า ก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบฮะ
หลังจากนั้นเราก็จะไปลามิเนต
เคลือบลงบนแผ่นโลหะบางครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะไปลามิเนตลงแผ่นกัน อันนี้ยังไงอาจารย์
นี่ครับ นี่คือแผ่นขั้วไฟฟ้าที่มีกราฟีนที่ได้จากหมึก
ครับ
และผสมเข้าไปแล้วก็
อ่า
coat ลงใน แผ่นโลหะบางครับตัวนี้จะเป็นขั้วไฟฟ้าในข้างในแบตเตอรี่ของเรา
เอา อันนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้ลามิเนต
เคลือบ ครับใช้ความร้อนช่วยอบให้
อ่า
ติดกับแผ่นโลหะบาง
ครับอ๋อก็จะออกมาอย่างนี้ อ่าก็คือ เนี่ยเคลือบเรียบร้อยอบพร้อมนะครับหลังจากที่ได้แผ่นออกมาแล้วเราจะทำอะไรต่อครับอาจารย์
ก็คือประกอบจากขั้วไฟฟ้าบวกกับขั้วไฟฟ้าลบแล้วก็ใช้แผ่นฉนวนกันตรงกลางแล้วก็ม้วนออกเป็น
อ่า
ทรงกระบอกครับ
อ๋อมาม้วนมาเป็นทรงกระบอกนะครับอ๋อก็คือม้วนอย่างนี้เลย
ครับเหมือนที่น้อง
ก็คือจะมีแผ่นขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมอาจารย์แล้วก็มี
ครับ
layer กั้น
ครับเป็นฉนวนกันตรงกลาง
อ๋อนี่ อ่า
อย่างสีขาวๆนี่ครับ
อ่าแผ่นขาวๆนะครับนี่นี่นี่กำลังม้วนน้องเขากำลังม้วนอยู่เลยนะครับนี่คือ
กำลังม้วน
เขาเรียกว่าแบตเตอรี่โอท็อป <laughs> ก็คือเรียกว่าทำเพื่อ proof concept ก่อน
ใช่ครับเป็นต้นแบบครับ
อ่าเรายังไม่ได้ทำเป็นกึ่งอัตโนมัติเพราะจริงๆการเริ่มทำแบตเตอรี่คือก็ทำอย่างนี้แหละอย่างที่ผมไปที่มอขอนแก่นก็ประมาณนี้เลยอาจารย์
ครับ ครับ
อ่า โอ้โหนี่กำลังม้วนนะครับพอม้วนเสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาจะประกอบแพ็กเกจให้ดูด้วย
ครับก็จะมีการต่อขั้วไฟฟ้าแล้วก็บรรจุลงใน ทรงกระบอกนะเป็นเคสนะฮะแล้วก็เติมอิเล็กโทรไลต์
อ่า อ่า โอเค โอ้อันนี้คือพอมันม้วนเสร็จแล้วต่อขั้วเสร็จแล้วอันนี้คือแพ็คเป็นก้อนเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับก็คือการประกอบเป็น กระบอกครับ
อ่าก็
เซาะร่องเพื่อทำคอ
อ๋อทำคอเพื่อล็อกไอตัวขั้วไว้
ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวก็จะมาปิดฝาผนึก
ใช่ครับ
อ่าก็ออกมาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับนี่แอบไปเห็นมานะครับนี่คือเป็นก้อนที่สำเร็จแล้วนะครับอ่าหลังจากที่ใส่อิเล็กโทรไลต์เชื่อมขั้วเรียบร้อยแล้วโอเคก็ถือว่า
อ่า ครับ
process ทำที่นี่ทั้งหมดเลยอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพอเราเห็นเป็นก้อนแล้วเห็นว่าที่นี่มี
อ่า
lab test ด้วย
ใช่ครับมี test
อ่าก็เพื่อจะลองดูว่าเฮ้ยค่าแบตเตอรี่ของตัวกราฟีนทางไฟฟ้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่ามันจะสู้ลิเธียมได้หรือเปล่าไปไปดูกัน นี่นะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะฮะก็คือออกมาเป็นต้นแบบอย่างนี้นะสำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่กราฟีนนะครับอาจารย์ทีนี้เราก็ต้องมาถึงขั้นตอนที่เรียกว่าทดสอบประสิทธิภาพมาทดสอบยังไงบ้างอาจารย์
ครับ เริ่มต้นจากการนำแบตเตอรี่กราฟีนเราใส่เข้าไปในเครื่องทดสอบนะครับเป็น station ทดสอบนะครับ
อ่ะ อ่า ครับ
ก็คือดูจำนวนรอบแล้วก็ดูจำนวนแรงดันไฟฟ้าแล้วก็ดูกระแสที่อัดอัดเข้าไปนะฮะ
อ่า อ่านี่ก็คือทำได้ทั้งสองแบบนะครับนี่ฮะน้องเขากำลัง test กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราแอบไปดูก่อนนะฮะอยากรู้ค่าว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับขอดูค่า energy density หน่อยครับอ่าเพราะว่าคนอยากรู้ไงว่าลิเธียมของไอเนี่ยเจ้าตัวกราฟีนกับลิเธียมเนี่ยมันสู้ได้ไหมเพราะปัจจุบันลิเธียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อาวนะครับต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งตัวนี้เห็นบอกว่ามันวัดออกมาได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์นี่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 มันจะเป็นรอบ
ใช่ฮะ
cycle เป็นกราฟอย่างนี้นะครับแล้วก็ อ่าฮะเดี๋ยวเปิดตรง Energy หน่อยครับ อ๋อ อันนี้คือแบตที่เป็นก้อนโอเคนะครับถ้าเป็นแบตก้อนนะครับของตัวนี้นะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยนี่คือค่าที่ได้ออกมานะครับแต่ถ้าเป็นตัว Pouch Cell นะครับที่น้องเขาวัดนะฮะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์อาวต่อกิโลกรัมคือ Pouch Cell เนี่ยมันจะจุไฟได้มากกว่าก็ถือว่าใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับนี่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์นี่ยังไม่ได้แบบว่าทำออกมาแบบจริงจังใช้เครื่องจักรแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถามหน่อยอาจารย์ถ้าดูแล้วอย่างลิเธียมเนี่ยกับตัวกราฟีนกราฟีนยังด้อยกว่าอยู่นิดนึงแต่อาจารย์บอกว่ามันมีข้อดีอย่างอื่นที่มันเพิ่มขึ้นมาคืออะไรบ้างครับอาจารย์
กราฟีนก็ก็คือ ไม่ติดไฟไม่ระเบิดนะครับ
อ่าไม่ติดไฟไม่ระเบิดอันนี้คือข้อสำคัญ
ครับ ครับคือจำนวนรอบของการชาร์จได้หลายรอบมากครับ
อ่าก็แสดงว่าอายุการใช้งานรอบไซเคิลเนี่ยใช้ได้เยอะกว่าลิเธียม
อายุการใช้งานครับ ครับ ความเป็นพิษต่างๆก็น้อยกว่าลิเธียมครับ
เรื่องของความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้หลายคนก็กังวลอยู่นะจะมาใช้รถไฟฟ้าเห็นไฟลุกไหม้ก็กลัวแต่อันนี้นี่คือเหมาะมากเลยนะถ้าอาจารย์เอามาทำเป็นพวก
ใช่ครับ ครับ
Energy Storage System ตามบ้านเนี่ยเป็นผมผมก็อยากให้ใช้เป็นกราฟีนนะเพราะมันดูปลอดภัยนะครับนี่แหละครับคือแบตเตอรี่กราฟีนซึ่งเป็นแบตของคนไทย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาถึงสจลนะครับสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะตามมาดูเจ้าตัวแบตกราฟีนนะที่วันนี้นะครับเราบอกว่าผลิตเองนะครับตั้งแต่วัตถุดิบนะฮะแยกกราฟีนจากกราไฟต์จนออกมาเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้ววันนี้เรามองจะขยายผลยังไงต่อไปครับ
เราได้จดสิทธิบัตร
อ่า
ให้กับสจลของเราแล้วนะครับ
ครับ
ถัดจากนี้ไปเราก็จะมีการขยายกำลังการผลิตเป็นโรงงานต่อไปซึ่งเราก็มองหา
ครับ
เอกชนที่จะมาร่วมลงทุน
อ่าผลิตแบตเตอรี่
เพื่อผลิต ครับให้กับประเทศไทย
อ่า ครับ
เพราะว่าวัตถุดิบก็ผลิตได้ได้ในไทยและก็ตัวกราฟีนก็ผลิตได้ด้วยคนไทย
อา
มันจึง่เป็นแบตเตอรี่สำหรับประเทศไทยอย่างแท้จริง
อ่านี่แหละครับคือแบตเตอรี่ของคนไทยที่ไม่ต้องง้อการนำเข้าของลิเธียมนะครับก็คิดว่าในจะเห็นอาจารย์ต่อยอดนะครับแล้วก็อุ่นใจที่วันนี้นะสิทธิบัตร
ใช่ครับ
patent นะครับเป็นของสจรนะครับดีกว่าไปอยู่ในมือนายทุนเนาะแล้วคนบอกว่าเฮ้ยนายทุนก็เอาไปผลิตนะคุมราคาแบตเตอรี่ของตัวเองเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดูแบตเตอรี่กราฟีนตั้งแต่เริ่มต้นผลิตนะจากวัตถุดิบจนออกมาเป็นก้อนนะคิดว่าจะสู้ลิเธียมได้ไหมนี่ยังบอกนะแค่เริ่มต้นเองนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวเจ๋งๆนะอะไรที่คนไทยทำได้นะไม่แพ้ชาติอื่นจะมานำเสนอให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ